เขาหน้าวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกมีแต่ป่าและดงบ่ได้มีอาชีพประจำการเขาน่ะมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวนาตกคำลงแรงและตั้งวงขอโทษละลายถ้ารำคาญ
สวัสดีค่ะ วันนี้ Yayee Jomkan จะมารายงานตัวแล้วนะคะ วันนี้ยาหยีจะมา reaction เพลงชื่อว่า วัยรุ่นทำทรงของ เอส ที เอส เจ็ดสิบสาม ก็เป็นเพลงที่เพราะแล้วก็หลายๆคนขอกันเข้ามาเยอะกันเลยนะคะ เราไปฟังเพลงกันเลยดีกว่าไหม เราไปกันเลย น้องหล่อมาก แต่กลัวน้องตกมากเลยนั่งข้างบนน่ะ
เขาหน้าวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกมีแต่ป่าและดงบ่ได้มีอาชีพประจำการเขาน่ะมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวนาตกคำลงแรงและตั้งวงขอโทษละลายถ้ารำคาญเขาหน้าวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกมีแต่ป่าและดงบ่ได้มีอาชีพประจำการเขาน่ะมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวนาตกคำลงแรงและตั้งวงขอโทษละลายถ้ารำคาญ กินเหล้าขาวน้ำไม้บ่น้อยนางเอ้ย สินอนและสิเมาพวกเลยเลยจักอย่างสิจิบกันเบาๆแล้วก็หยุดจนฟ้าสางบ่มีแล้วจักวันแต่พวกเฮาจะเว้นว่างมีเพียงแค่หมู่เฮาและแค่เพลงโลเป็นลามผู้บางกังข้ามเวลามันก็ผ่านไปจนเช้าบ่มีแล้วจักกินแล้วจกก็ไปในกระเป๋าตัวถึงสิบ่หลายแต่สามารถได้แน่มาบ่มีดอกเหล้าส่งแต่มีเพียงแค่เหล้าขาวและบ่ส่งในบัญชีบ่มีเงินไปเปย์สาวเขาวัยรุ่นทำทรงโคตรถึกใจสาวๆเอาวัยรุ่นทำงานตัวพี่เราเนาะบอกข่าวมีหมู่คู่อยู่ข้างกายและน้อยก็บ่เหงา
เพลงเพราะมากเลย
ก็ย้อนว่าเฮาบ่มีกินข้าวอยู่วัดเป็นสังกะลีบ่มีปัญญาสิไปสู่เขา โอ้ยเขาส้นสั่นพูดดีเขานั้นเป็นลูกเศรษฐีเขากินวิสกี้บ่กินเหล้าขาวโอ้ยเขาดีกว่าอ้ายอีหลีตัวอ้ายนี่นะบ่มีหยังดีบ่แม่นหมอพรที่จะใบสี ตกคำลงแรงก็มีแต่เมา เย้มีแต่เมา เอ ที เอ เซเว่น ที กินเหล้าขาว กินแต่เหล้าขาว เขาหน้าวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกมีแต่ป่าและดงบ่ได้มีอาชีพประจำการเขาน่ะมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวนาตกคำลงแรงและตั้งวงขอโทษละลายถ้ารำคาญเขาหน้าวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกมีแต่ป่าและดงบ่ได้มีอาชีพประจำการเขาน่ะมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวนาตกคำลงแรงและตั้งวงขอโทษละลายถ้ารำคาญบ่ต้องมางงจะบ่ต้องงง สิเมาปานใดก็ยังซื้อตรงมาจนเจียนตายก็ยังบ่มอมไอ้อำฮักที่เจ้าคงบ่ลม Don't say that silly mother bed I don't want to the back บ่ฮู้แนวเจ็ดอยู่คนเดียวแล้วมันแซ่น่าเป็นคนธรรมดาแต่ตัวน้องบอกว่าแบหรือเป็นเพียงเพราะเงินตาตัวนี้เลยต้องแพ้พักที่ตายมันก็แพ้อยู่ดีอยู่คนเดียวมันก็เหงาอันโลนอยู่กับเจ้าสิน้ำตาพี่ฟรี เจ้านั้นไปมักกับผู้บ่าวทำทรงตัวไอ้ายก็คงจำต้องลาคนดีในเวลาตอนนี้คนละข้าวมันคงและประกันตั้งวงเนมคืนลาตี โอ้ยมื้อนี้บ่ได้เป็นวันดีอกหักจากเจ้าแล้วนวลนางอรดีบ่มีบุญสิเคียงข้างบ่ได้สร้างบารมีเพียบไม่เป็นเพียงเสนาที่อับใส่คนผู้ดี เจ้านั้นเคยบอกว่าหักไอ้แท้แต่มันบ่แม่นเลยเรื่องจริง ความหักที่น้องให้มาเจ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่น อาชีพของตัวไอ้นี้มันมีแต่เหือมือเปื้อนดิน เจ้าเลือกผู้บ่าวทำทรงไอ้คงยอมรับในเรื่อง จริง เขาหน้าวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกมันแต่ป่าและตรงบ่ได้มีอาชีพประจำการเขาน่ะมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวหน้าตกคำลงแรงและตั้งวงขอโทษละลายถ้ารำคาญเขาหน้าวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกมีแต่ป่าและตรงบ่ได้มีอาชีพประจำการเขาน่ะมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวหน้าตกคำลงแรงและตั้งวงขอโทษละลายถ้ารำคาญ บ่ต้องมางงกูทำงานอยู่บ้านนอกไม่แต่ป่าและตรงไม่มีอาชีพประจำการเขาน่ะมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวหน้าตกคำลงแรงและตั้งวงขอโทษละลายถ้ารำคาญ โอ้ยรำคาญก็บอกกันเด้อ ขอโทษหลายๆถ้ารำคาญเด้อ
เพลงจบแล้วนะคะ เป็นเพลงที่เพราะมากๆ ทุกคนอย่าลืมไปฟังเพลงวัยรุ่นทำทรงของน้อง เอส ที เอส เจ็ดสิบสาม กันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเข้ามาคุยกับยาหยีเยอะๆล่ะ เพราะว่าเรามีอะไรเราก็สามารถแชร์คุยกันได้นะคะยาหยีอาจจะยังเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่ง แล้วก็พูดยังไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะยาหยีอะเป็นคนที่คือไม่กล้าพูดอะไรหรือเยอะ เพราะว่ายาหยีเป็นคนที่ชอบพูดสลับหน้าไปหลัง แล้วกลัวพี่ๆงงยาหยีก็เลยแบบ เอ๊ะยาหยีจะพูดอะไรในนะแบบเนี้ยยาหยีก็ต้องคิดก่อน แล้วก็น้องเขาใช่ไหมก็คือเป็นเพลงวัยรุ่นทำทรง ก็คือเพลงที่เหมือนว่าเพิ่งเริ่มต้นสร้างเนื้อสร้างตัวแบบนี้หรือเปล่า ทุกคนอย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะ เพราะว่าเพลงเป็นเพลงที่เพราะจริงๆ แล้วก็ ยาหยีไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย